เนี่ยบางคนนะบางคนก็ลูกค้าก็ไปต่อแบบนี้ ต่อมันก็ต่อไม่ผิดหรอกลูกค้าก็ต่อถูกเหมือนกันแต่แต่ถูกก็เสียงจะไม่ดีนะต่อแบบลูกค้าเนี่ยก็ต่อคือลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะจะไปต่อเอาเบสเนี่ย เอาเบสเนี่ยมาพ่วงกับกลาง นะอันนี้ก็คือเสียงก็ออกเหมือนกันแต่ว่าเสียงมันจะออกเบสกลางรวมๆกันมันไม่ค่อยชัด เนี่ยลูกค้าอันนี้คือ คือลูกค้าส่วนใหญ่จะต่อแบบนี้ นะแล้วก็ลูกค้าก็ไปเอา ไปเอาตู้ไปเอาที่ power สองรูเนี่ย เนี่ยลูกค้าที่เอาไป power สองรูนี่นะลูกค้าก็มาเข้าเป็นเบส มาเข้าเป็นเบสใช่ไหมใช่ไหมลูกค้าต่ออย่างนี้มันก็ได้เหมือนกันเสียงมันก็จะไม่ออกแบบที่เฮียต้อยต่อเฮียต้อยจะต่ออีกแบบหนึ่งว่าทำทำไมมาฟังเสียงที่โรงงานมาเสียงทางโทรศัพท์ทำไมเบสมันออกชัดจังถามโทรถามแอดมินว่าเอ๊ะทำไม ฟังจากโทรศัพท์ฟังที่โรงงานทำไมเสียงเบสมันออกตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มจังแล้วเสียงกลางทำไมออกชัดๆก็วิธีการต่อเฮียต้อยจะต่ออย่างนี้จะต่อเพราะ power มันเฮียต้อยใช้ power ตัวเดียวมันเป็นระบบโมโนเฮียต้อยก็จะต่ออย่างนี้ นะ ต่อแบบเฮียต้อยนะต่อแบบก็ตู้เบสนะเฮียต้อยเออเฮียต้อยจะเอาตู้เบสสองใบพ่วงกันรูไหนก็ได้นะลูกค้ารูไหนก็ได้รูนี้ก็ได้รูนี้ก็ได้นะเอามาพ่วงกันก่อนนะสายที่มีให้ไปสี่เส้นเอาหนึ่งเส้นเอามาพ่วงก่อนแล้วก็เสียงกลางเนี่ย เสียงกลางเฮียต้อยก็จะจะเฮียต้อยก็จะมาต่ออย่างนี้ทางโรงงานโรงงานบริษัทนะก็จะต่อจะต่อแบบนี้ นะเอาเอามาพ่วงกันเอามาเชื่อมกันน่ะเอาสองตู้เนี่ยให้มันพ่วงกันให้มันเชื่อมกันก่อนพอได้แล้วได้แล้วนะลูกค้าได้แล้วนะก็ได้แล้วลูกค้าก็มีอีกสองเส้นนะสองเส้นลูกค้าจาก power มานะจาก power มาเนี่ยลูกค้าเห็นไหมสองเส้นนะด้านขวามือเนี่ย ขวามือจากเฮียต้อยกำหนดให้เป็นเบสเลย ซ้ายมือเป็นกลางเพราะว่าครึ่งนึงเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ power เฮียต้อยใช้ตัวเดียวครึ่งนึงไปทำเบสครึ่งไปทำกลางอ่ะตอนนี้ครึ่งนึงเนี่ยครึ่งครึ่งนึงไปทำเบสเฮียต้อยก็มาเข้าเบสเลย นะเฮียต้อยก็มาเข้าเบสเลยเนี่ยทางโรงงานโรงงานที่ก็จะต่ออย่างนี้นะ แล้วอีกครึ่งนึงเนี่ยอีกครึ่งของ power เนี่ยอีกครึ่งนึงก็จะเอามา ทำเป็นกลาง เพราะว่าเรากลางมันพ่วงกันแล้วนะเพราะว่า power มันพันวัตต์มันมีกำลังเหลือสบายๆอยู่แล้ว อันนี้ก็จะได้เสียงกลางที่ชัดแจ๋วเสียงเบสที่ชัดแจ๋วถ้าลูกค้าต่อตามนี้นะที่ลูกค้ามาฟังเสียงที่โรงงานว่ามันชัดยังไงทางโทรศัพท์ชัดยังไงก็วิธีการต่อเฮียต้อยโรงงานจะต่อแบบนี้ จะต่อแบบนี้นะแล้วสายสัญญาณเนี่ยที่ที่ลูกค้าเสียบดังมั่งไม่ดังมั่งเนี่ยลูกค้าก็จะเสียบส่วนใหญ่ก็ไอ้ที่ power มันมันมันผิดไม่ได้อยู่แล้วลูกค้าก็ต้องเสียบไปอยู่แล้วที่สายสัญญาณมีให้ลูกค้าส่วนใหญ่จะเสียบเข้าที่รูเนี่ยบางคนก็เลยมาดูที่ L อันมันก็ L มันก็ R เหมือนกันนี่ก็ L นี่ก็ R อันนี้ก็คือผิดนะลูกค้าถ้าเสียบอย่างเงี้ยมันก็ มันก็คือผิด เพราะว่าไอ้สองรูนี่มันเอาไว้ใช้สำหรับต่อเข้าไปพ่วงกับ mix ถ้าลูกค้ามี mix ลูกค้าเข้าเข้าสองรูนี่เลยนะ แต่อันนี้ลูกค้าที่จะต่อผิดอีกแบบหนึ่งลูกค้าก็ด้านด้านขวานี่เป็นเบสเป็น L ลูกค้าบางทีก็มาเข้าที่รู R เนี่ย นะรู R นี่อันนี้ก็ มันก็ได้มันก็ดังเหมือนกันแต่ดังไม่ดี R นี่ก็คือลูกค้ามาเข้า L บ้างอะไรเงี้ยเสียงมันก็จะดังไม่ค่อยดี ก็ ลูกค้าก็ทำมาแบบทำแบบพี่ต้อยเลยเนี่ย L ก็มาเข้า L เลยนะนี่รูนี้นะ สัญญาณก็เบสก็จะดังชัดๆ R นี่ก็มาเข้า R นี่เลยนะเนี่ยเห็นไหม R ก็ไปเข้าตามตามลายนี่เลยเนี่ย เบสเบสจะออกมาเบสกลางจะออกเป็นกลางเบสชัดๆเลยฮะเป็นเสียงใสกิ้งเลยนะต่อต่อตามที่จะต้อยต่อเนี่ยนะแล้วก็ลูกค้าก็ปรับบางทีปรับปุ่มสามปุ่มเนี่ย ปุ่มกลางมันใช้ไม่ได้ เพราะว่าปุ่มกลางเนี่ยมันจะถ้าเกิดมี power สองตัวเนี่ยก็จะใช้สองปุ่ม ปุ่ม volume volume สองตัวเนี่ยมันจะเป็น volume ปรับความถี่ซ้ายฝา ถ้า power สองตัวก็จะทำได้ซ้ายฝาเลย ตอนนี้ power ตัวเดียวมันใช้ได้แค่ปุ่มลูกบิดตัวเดียวนะ จะปรับได้แค่ตัวเดียวความถี่ซ้ายฝา ปกติเชต้าก็จะปรับประมาณเนี้ย ก็ถ้าเกิดลูกค้าปรับน้อยลูกค้าเสียงกลางก็ออกเยอะ ถ้าลูกค้าปรับมากเบสก็ออกเยอะนะ แต่ volume ตัวที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเบสจะเป็น sub bass ถ้าลูกค้าชอบเบสมากเบสน้อยลูกค้าลองปรับดู แต่ส่วนใหญ่เฮียต้อยจะปรับไว้ที่เลขเลขหกเนี่ย ประมาณบ่ายโมงนะ อันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ถ้าเกิด power สองตัวถึงจะใช้ได้ ถ้า power สองตัวก็ตัวใครตัวมันนะซ้ายขวา เราอยากมีอีกเรื่องหนึ่งก็สวิตช์ สวิตช์ตัวนี้ลูกค้าไว้ตรงกลางเลยนะ บางทีลูกค้าไปโดนเนี่ยบางทีก็เสียงเบสก็จะออกไม่ชัด กลางจะออกไม่ชัด สวิตช์สวิตช์ตัวนี้ลูกค้าไว้กลางเลยนะ เอาไว้ตรงกลางเลย